สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะพบผมครั้งใน Cross Dog กับ Cross Dog Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ ROV ว่าพี่ก็จะมีคอนเทนต์จัดอันดับที่น่าสนใจ และไม่มีใครเหมือนมาให้ดูกันเหมือนเดิมนะฮะก่อนที่จะไปดูคอนเทนต์ในวันนี้พี่ขอคนละ1ไลค์1แชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยและอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบไม่ข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุนนะจ๊ะคอนเทนต์ในวันนี้นั่นก็คือจัดอันดับฮีโร่เผ่ามนุษย์ที่ลึกลับที่สุดใน ROV อย่างที่พี่เคยบอกไปหลายๆคลิปนะว่าเผ่ามนุษย์เนี่ยถือว่าเป็นเผ่าที่อ่อนแอที่สุดในอาธนอแต่ทำไมพวกเรายังยืนหยัดอยู่ได้และเผ่าอื่นต้องจับตาดูใน 200-300 ปีหลังนะเพราะเรามีพลังมีเวทมนต์และมีความลึกลับนั่นเองเนี่ยฮะวันนี้เราจะไปดูกันนะว่าฮีโร่เผ่ามนุษย์คนไหนบ้างนะที่มีความลึกลับ ซึ่งอันนี้จะเป็นข้อมูลความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็ Data เพียงบางส่วนเท่านั้นนะฮะถ้าหากน้องๆคนไหนเนี่ยมี Data ของฮีโร่ตัวอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะครับไปเริ่มกันที่อันดับที่ 12 เวเรสสาวสวยแว่นปริศนาขององค์กร Shadow Hand ที่ขับเคลื่อนตัวเองผลักตัวเองขึ้นมาด้วยความเกลียดชัง คิดดูนะเธอเนี่ยยอมเสี่ยงอันตรายเสี่ยงชีวิตทุกอย่างนะเพื่อแลกกับพลังที่แข็งแกร่งจากวีราเพื่อให้อาจารย์เนี่ยเห็นว่าเธอเนี่ยมีความสำคัญบ้าง การกระทำหลาย ๆ อย่างของเวเรสเนี่ยมันทำให้พี่สงสัยว่าเธอเนี่ยเป็นอะไรต้องการอะไรกันแน่โอเคเวเรสรักคิวเลนรักอาจารย์ภักดีต่อ Shadow Hand แต่จากเนื้อเรื่องบางอย่างมัน nonsense ไปหน่อยเช่นเนื้อเรื่องของคาเฟนี่นะที่เวเรสเนี่ยต้องไปตามล่าคาเฟนี่ที่ต่อต้านองค์กรใช่ไหมพ่อแม่ของเธอเนี่ยเป็นคนของ Shadow Hand เหมือนกันแต่เวเรสเนี่ยเลือกที่จะปล่อยคาเฟนี่ไปนะฮะคาเฟนี่ตอนนั้นคือฉี่ราดไปแล้วนะฮะแล้วก็จากเนื้อเรื่องของอีชาเธอเนี่ยโดนจับโป๊ะได้โดยอีชาเนี่ยเห็นเธอในที่เกิดเหตุแต่เฟอร์บอลกลับบอกว่าเวเรสเป็นคนดีอันนี้งงเห็นไหมโคตรลึกลับเลยนะแล้วก็วิดีโอเปิดตัวฉี่นะที่เวเรสไปเกี่ยวจากที่พี่เล่ามามากมายเนี่ยข้อมูลเวเรสเนี่ยมันเยอะมากนะแต่อย่างไรก็ตามครับเธอก็ยังลึกลับอยู่ดีเราก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าสาวแว่นคนนี้เนี่ยมีอะไรซ่อนอยู่เนี่ยฮะต่อมาอันดับที่ 11 ซินเนสเตรีย สาวสวยคนนี้นะมีปริศนาการ์ตูนก้าวมากมายนะพอแบบเรารู้เนื้อเรื่องเนี่ยคำถามในหัวพี่ก็คือทำไมซินเนสเซียถึงมีเลือดปีศาจแล้วรูปลักษณ์เธอเนี่ยไม่เปลี่ยนเลยนะเป็น human ธรรมดาอีกแล้วครอบครัวที่จะตอบคำถามนี้ก็ตายไปหมดแล้วจ้ะไม่มีใครรู้นะฮะแล้วอีกอย่างตอนนี้ที่ซินเนสเทรียเนี่ยเข้าร่วมกับชาโดว์แฮร์เนี่ยก็ยังเป็นประเด็นถกเถียงกันนะว่าเธอต้องการอะไรกันแน่บางคนก็บอกว่าเธอเนี่ยต้องการจะทำลายองค์กรบางคนก็บอกว่าเธอแค่ต้องการมาตามหาเบาะแส Data แค่นี้เถียงกันยังไม่จบเลยนะแล้วก็จากโมเดลแล้วก็นิสัยของซินเนสเทรียเนี่ยมันดูลึกลับดูงงไปหมดอะพูดก็น้อยอีกเนี่ยแล้วอีกอย่างนะความสัมพันธ์ลับๆกับเด็กซ์ตราที่ตัวเกมพยายามบอกว่าพี่น้องพี่น้องแต่ว่า skinship กันขนาดนั้นเนี่ยเราก็ต้องแบบเฮ้ยอะไรยังไงอะไรยังไงนะฮะแล้วก็จากคลิป Q&A ก่อนๆใช่ไหมที่น้องเนี่ยให้พี่แปลบทพูดระหว่างซิเนสเทรียกับทอนความสัมพันธ์ของสองคนนี้ก็ประหลาดอีกแล้วฮะเห็นไหมทุกอย่างมันไม่มีอะไรเคลียร์เลยในตัวของซิเนสเทรียพลังก็ไม่รู้จะเยอะขนาดไหนแต่รู้อย่างเดียวว่าปีศาจอบิสเนี่ยกลัวฮาคิราชันของซิเนสเทรียกันหมดนะฮะเห็นไหมพูดแค่นี้ก็โคตรน่าสนใจและตัวเอกสุดๆต่อมาอันดับที่ 10 คิวเลน ฉากหน้าของเขาคือนักการเมืองหนุ่มไฟแรง แต่ฉากหลังของเขานะเขาคือเบื้องหลังคนสำคัญขององค์กร Shadow Hand องค์กรลึกลับที่มีปณิธานในการทำลายเผ่าพันธุ์อื่นให้หมดนอกจากมนุษย์ และจากมังงะเนี่ยทำให้เรารู้ว่าเขาเนี่ย willing ในการทำให้มนุษย์เนี่ยอัปเกรดขึ้นอีกนะฮะเหมือนมนุษย์โคลนอาเลนเป็นต้นเนี่ยฮะคิวเลนเนี่ยเราเจอเยอะมากเลยนะถึงแม้ว่าเราจะรู้ข้อมูลทางเนื้อเรื่องเสริมรวมถึงมังงะเนี่ยพี่ก็ยังอ่านเขาไม่แตกอยู่ดีว่าเขาเป็นยังไงเขาคิดอะไรแล้วเขาจะทำอะไรต่อเนี่ยครับแล้วตอนเล่นในเกมเด็กๆเคยสงสัยไหมทำไมคิวเลนถึงหายตัวได้ฮัลโหลเขาเป็น human นะใช้แบบพลังอะไรจากหินแอนดูล่าหรือเปล่าหรือว่าความสามารถอะไรเนี่ยฮะแล้วอย่างที่พี่บอกว่าคิวเลนเนี่ยเป็นตำแหน่ง big big ของ Shadow Hand ซึ่งจริงๆอ่ะพี่คิดว่าใน Shadow Hand ยังมีคนที่สูงกว่าคิวเลนนะแต่เรายังไม่รู้การที่เขาเนี่ยเป็น human ธรรมดาฝึกการฆ่าตั้งแต่เด็กแล้วก็ไต่เต้าขึ้นไปได้อ่ะมันก็ยังเป็นปริศนาว่าเขาทำได้ยังไงนะครับเพราะคิวเลนเนี่ยไม่ได้มีพลังปีศาจอะไรเหมือนชาวบ้านเลยนะเห็นไหมเขาเนี่ยเป็นคนที่ทุกคนรู้จักนะรู้จักชื่อรู้จักหน้าแต่ถามว่าใครรู้จักตัวตนของคิวเลนบ้างคือลึกลับไม่ไหวนะครับเด็กๆแล้วจากเนื้อเรื่องของอีชานะที่อีชาเนี่ยบอกว่าเธอเนี่ยอยู่ใกล้คิวเลนใช่ไหมเพราะว่าคิวเลนเนี่ยเป็นเพื่อนกับพ่อของเธออีชาเนี่ยได้รับออร่าความน่ากลัวตลอดนะถึงแม้ว่าคิวเลนจะทำตัวดีๆเอาของกินอร่อยๆมาให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแถมในอดีตนะมันมีเรื่องการเมืองของคาเซลมาเกี่ยวนะก็คือไวโอเนี่ยดันไปเปิดโปงแล้วก็โดนอำนาจมืดของคิวเลนเนี่ยบล็อกจนทำให้ไวโอต้องลาออกจากตำแหน่งซึ่งอันนั้นเราก็ยังไม่รู้นะว่าใครถูกใครผิดแต่จาก common sense เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมไวโอเนี่ยไม่มีทางโกงแล้วคิวเลนเนี่ยคือเขามีอำนาจมืดไงเขาเลยทำทุกอย่างจากผิดเป็นถูกได้นะฮะเห็นไหมที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยคำถามอยู่ในหัวเต็มไปหมดเลยว่าเขาเป็นใครสิ่งที่เขาทำแต่ละอย่างเนี่ยมันคืออะไรแล้วในปัจจุบันนะเราไม่รู้เลยนะว่าการร่วมมือของเขากับนักเวทมนต์ดำเนี่ยมันจะจบตรงไหนแล้วก็หลังจากที่เสาวิญญาณเติบโตขึ้นเป็นระดับ2แล้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ยบอกเลยว่าต้องให้คุกกี้ทำนายกันเนี่ยต่อมาอันดับที่9เออร์โร เขาเนี่ยคือเด็กหนุ่มที่น่าสงสารที่ถูกชะตากรรมทำร้ายทุกอย่างจนสุดท้ายเขาได้ไปเกี่ยวข้องกับเวทมนต์ดำด้วยการเป็นนักล่าปีศาจซึ่งสิ่งนี้ทำให้เออร์โรเนี่ยมีเงินซื้อข้าวทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นแต่สิ่งนี้ก็ทำให้เขาสูญเสียพี่ชายคนเดียวของเขาเช่นกันนะฮะหลังจากที่เออร์โรเนี่ยเสียศูนย์ทุกอย่างเนี่ยพลังความมืดของวอลคาร์ดได้เข้ามาควบคุมจิตใจเขาในรูปแบบเสียงในหัวที่เราได้รู้กันนะครับความคลุ้มคลั่งต่างๆนะฮะและจากในเรื่องการคืนชีพของราชาเนี่ยพลังนี้ก็ทำให้เออร์โรเนี่ยกลายเป็นบุคคลสำคัญที่ทำให้วอลคาร์ดสามารถคืนชีพขึ้นมาได้โอ้โหพูดแค่นี้ก็ลึกลับแล้วนะเพราะว่าตอนแรกที่เออร์โรเปิดตัวมาเนี่ยพี่ไม่คิดนะว่าเขาจะเป็นคนที่สำคัญกับเนื้อเรื่องขนาดนี้พลังความมืดที่เขาได้มาเนี่ยทำไมมันถึงพิเศษทำไมวอลคาร์ดถึงเลือกเออร์โรอย่างเงี้ยมันก็ยังเป็นปริศนาการ์ตูน9นะหรือว่าสิ่งนี้ถูกกำหนดตั้งแต่ต้นอยู่แล้วอันนี้เราก็ต้องดูในอนาคตเนี่ยแล้วก็มีน้องๆบอกมานะว่าเออร์โรเนี่ยอาจจะได้รับการ remodel ให้เข้ากับเนื้อเรื่องใหม่เขาเนี่ยจะอยู่ฝั่งปีศาจน่าสนใจอีกแล้วเนี่ยฮะต่อมาอันดับที่8ริกเตอ ร์มาถึงคุณลุงนักล่าปีศาจรุ่นแรกนะครับเขาเนี่ยคือตำนานและเขาคือตัวอย่างที่ดีที่สุดเพราะริกเตอร์เนี่ยเป็นคนเดียวที่สามารถปรับตัวเข้ากับพลังความมืดได้อย่างสมบูรณ์แบบทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นยอดมนุษย์นะฮะโปรเจกต์นักล่าปีศาจรุ่นหนึ่งเนี่ยใครจะเข้ามาเนี่ยจะต้องทดลองมนต์ดำแล้วก็หวยไปตกอยู่ที่เออร์รอลไงเออร์รอลโดนทดลองแล้วก็ชีวิตเขาพังไปเลยนะฮะพูดแค่นี้ก็รู้เลยนะว่าทำไมเขาถึงลึกลับนะครับเพราะว่าเราไม่มีทางรู้เลยว่าทำไมเขาถึงปรับตัวได้อย่างนั้นพ่อแม่เขาไปไหนตอนที่เขาไปอยู่ในป่าเนี่ยเขาอยู่ได้ยังไงนะฮะแล้วก็ในที่สุดนะโปรเจกต์นักล่าปีศาจรุ่นแรกเนี่ยก็ถูกล้มไปรุ่น 2 อย่างไวโอแล้วก็แวนเนี่ยไม่ต้องทดลองมนต์ดำอะไรทั้งสิ้นแล้วนะฮะและจากข้อมูลของริกเตอร์เนี่ยถ้าใครไปอ่านดีๆจะรู้ว่าลุงริกเตอร์เนี่ยไม่ได้อายุ 40 นะเขาอายุหลายร้อยปีแล้วเด็กๆ ฟังแค่นี้ก็ว้าวแล้วดังนั้นริกเตอร์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ลึกลับแล้วก็น่าสนใจมากๆนะเพราะว่าเขาอาจจะเป็นช่วงเวลาที่หายไปทำให้เราเนี่ยรู้ไทม์ไลน์ย่อยๆระหว่างการเดินทางของริกเตอร์เนี่ยฮะซึ่งจริงๆแล้วริกเตอร์เนี่ยไปโผล่อยู่ใน Data ของคนอื่นนะยกตัวอย่างเช่นอิลันดอร์อย่างเงี้ยก็ไปเจอกันว่ากันว่าเสื้อของคีราเนี่ยริกเตอร์เป็นคนมอบให้นะฮะเนี่ยขนาดนั่งทำคลิปนะพี่ยังรู้สึกเลยว่าข้อมูลของริกเตอร์มันมีอีกแต่เราจำไม่ได้ถ้าใครรู้ก็เม้นต์มาได้นะครับต่อมาอันดับที่7ดีแรกเขาเนี่ยคือ Supreme Mage เขาคือผู้นำของสภาเวทมนต์ที่แข็งแกร่งรอบรู้และจิตใจดี ระดับพลังของดีแรกเนี่ยว่ากันว่ามีพลังทำลายล้างสูงเทียบกับเทพเจ้ากันเลยทีเดียวนะฮะเขาสามารถแยกธาตุพลังและเอามารวมเป็นพลังใหม่ได้ด้วยนะฮะสุดจัดประหลาดจิกจริงๆนะฮะซึ่งในบรรดาผู้ก่อตั้งสภาเวทมนต์ทั้ง 3 ก็คือดีแรกดาซี่เซฟิราเนี่ยเซฟิรากับดาซี่เนี่ยเรารู้ข้อมูลเยอะมากเหมือนดาซี่เนี่ยเรารู้เลยว่าเขาเป็นใครเขาเกี่ยวกับใครบ้างเขาได้พลังมิติมาจากไหนแล้วตัดไปที่ดีแรกพี่เนี่ยไม่รู้ความเป็นมาเกี่ยวกับเขาเลยนะครับรู้แค่ว่าเขาเนี่ยเดินทางมาจากเมืองซามาหาดาซี่ต่อสู้แล้วก็เป็นเพื่อนกันในที่สุดแล้วก็เป็นคู่จิ้นกันในปัจจุบันนะฮะดังนั้นพลังขั้นเทพของดีแรกเนี่ยก็ยังเป็นความลับต่อไปนะฮะทำไมเขาถึงเก่งขนาดนี้แล้วเมืองซาที่เขาบอกอ่ะเมืองที่เขาอยู่อ่ะมันก็ไม่มีในแผนที่นะซึ่งอันนี้พี่ว่าที่เกมยังปิดไว้เพราะว่าดีแรกเนี่ยจะต้องมีพลังที่สุดยอดที่ใช้กอบกู้มนุษยชาติแน่ๆเลยเขาก็เลยแบบต้องปิดไว้ก่อนทำให้ดีแรกเนี่ยเป็นอีกหนึ่งฮีโร่เผ่ามนุษย์ที่ยังลึกลับลึกลับนะฮะต่อมาอันดับที่6ไบรท์มาถึงอันดับนี้นะครับเป็นหนุ่มน้อยพลังเทพเจ้านะตัวตายตัวแทนของเบรนผู้ก่อตั้งเวด้าเนี่ยฮะซึ่งพูดแค่นี้ก็ลึกลับแล้วนะสำหรับไบรท์นะครับจากประวัติของไบรท์เนี่ยเรารู้กันว่าเขาเนี่ยเป็นคนของอาณาจักรออกคาที่เบรนได้ทดสอบจิตใจแล้วก็รับเข้ามาเป็นลูกศิษย์ตั้งแต่6ขวบแล้วหลังจากนั้นอ่ะเบรนก็พาเดินพาสอนจนเขาโตเป็นวัยรุ่นเลยนะครับเด็กๆคิดดูเด็ก6ขวบไปกับวิญญาณที่ไหนก็ไม่รู้โอ้ย epic จัดๆอันนี้พี่คิดเองนะว่าการทดสอบของเบรนเนี่ยมันจะต้องมีอะไรที่เราไม่รู้อีกแล้วก็เบรนเนี่ยอาจจะมองเห็นอะไรบางอย่างในตัวไบรท์อ่ะหรือว่าเบรนอาจจะมีแผนที่เราไม่รู้เพราะว่าจากชีวประวัติของวอลคัสพี่เนี่ยได้เห็นต่อมเอ๊ะของเบรนหลายอย่างนะว่าการกระทำของเขาเนี่ยก็ไม่ใช่จะขาวสะอาดทุกอย่างเหมือนกันนะฮะเขาอาจจะไม่ใช่คนดีอย่างที่เราคิดก็ได้แล้วก็การที่เขาเลือกไบรท์แล้วก็มอบพลังทั้งหมดให้เนี่ยเป็นตัวตายตัวแทนเนี่ยมันก็อาจจะมี dark side หรืออาจจะมีความลึกลับอะไรบางอย่างที่เราไม่รู้คิดดูดิไม่รู้เด็กที่ไหนอยู่ดีมาสู้กับโรลิออนได้เลยอ่ะไม่ธรรมดานะต่อมาอันดับที่5อาเลน เขาเนี่ยคือหนุ่มน้อยที่ตามหาความทรงจำที่หายไป เขาเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นคนที่ใช้ดาบได้เร็วที่สุดในอาธนอพูดแค่นี้ก็แสดงถึงความเก่งแล้วก็ความลึกลับของอาเลนแล้วนะฮะซึ่งช่วงความทรงจำของอาเลนที่หายไปเนี่ยมันเกิดตั้งแต่ตอนที่เขาเนี่ยถูกจับไปจนถึงเขาเนี่ยโดนฝึกแล้วก็ไปอยู่ใน Shadow Hand แล้วก็ทำงานที่ Shadow Hand นะซึ่งอันนี้เนี่ยมันน่าสนใจมากๆเลยเพราะว่าเราเนี่ยจะเห็นประวัติในมุมของเวเรสเอมิลี่นิดเดียวเท่านั้นเกี่ยวกับองค์กรนี้ ซึ่งพี่ก็ยังนึกภาพไม่ออกนะว่าถ้ามันถูกเล่าในมุมมองของคนที่แบบโดนล้างสมองแล้วก็ไปฝึกจริงๆอ่ะจะเป็นยังไงนะฮะเนี่ยพอเขาแบบจำไม่ได้เนี่ย Data มันหายไปหมดเลยอ่ะเสียใจ แล้วก็ในตอนนี้นะอาเรนเนี่ยโผล่มาในมังงะปุ๊บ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 แล้วตอนนี้ก็หายไปอีกแล้วลึกลับไม่หยุดนะฮะเขาเนี่ยอาจจะมีพลังหรือความเก่งที่ซ่อนอยู่อีกเพราะว่าองค์กร Shadow Hand เนี่ยมีคนตั้งเยอะแยะที่เก่งๆแล้วทำไมองค์กรถึงต้องเลือกร่างอาเรนมาเป็นร่างโคลนทำกองทัพเขาเนี่ยต้องมีความพิเศษบางอย่างนะฮะเห็นไหมแบบคอนเทนต์นี้เนี่ยพี่อยากให้น้องๆที่ฟังเนี่ยเอาไปคิดต่อด้วยว่าทำไมอาเรนถึงถูกเลือกหรือว่าฮีโร่ตัวอื่นๆด้วยนะครับมีอะไรมา discuss กัน ต่อมาอันดับที่ 4 เอมิลี่ Shadow Hand รัวๆเลยนะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะฮะแต่ก็ต้องตามนี้เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยลึกลับจริงเอมิลี่เนี่ยก็คือเบอร์สุดในนั้นเลยนะครับคือตัวอื่นเนี่ยมีข้อมูลอยู่บ้างเรารู้บ้างแต่เอมิลี่เนี่ยเปิดตัวมากี่ปีแล้วไม่รู้อะไรเลยนะไม่ว่าจะเป็นพื้นเพความสามารถแล้วก็ข้อมูลที่ลึกลับที่สุดที่เป็นกิมมิคของเอมิลี่ก็คือน้องสาวที่หายตัวของเธอฮะสาเหตุที่เธอเข้าแล้วก็ออกจากองค์กร Shadow Hand ก็เพราะน้องสาว และตอนนี้ก็ยังตามหาน้องสาวอยู่มังงะโผล่มานิดนึงมาช่วยอาเรนเธอก็บอกว่าเธอจะกลับไปตามหาน้องสาวอีกอะไรแบบนี้หายตัวเก่งเก็บตัวเก่งแต่เนี้ยมันจะเป็นนิสัยของเอมิลี่นะเพราะตอนที่เธออยู่องค์กร Shadow Hand เนี่ยเธอโดนมาหมดแล้วโดนหักหลังทำให้เธอเนี่ยไม่กล้าไว้ใจใครแล้วก็ไม่กล้าเจอใครนะครับเพราะเธอเนี่ยโดนตามเก็บอยู่นะฮะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยทำให้เอมิลี่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่ลึกลับมากๆเลยเนื้อเรื่องเสริมอะไรก็ไม่มีตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้นะก็ยังไม่มีข้อมูลอะไรมากกว่าตอนเปิดตัวเลยอะซึ่งตอนที่เอมิลี่โผล่มาในมังงะพี่ดีใจมากนะเพราะว่าคิดว่าในอนาคตเราอาจจะได้เห็น airtime ของเอมิลี่เยอะขึ้นในมุมแปลกๆในมุมน่ารักด้วยนะฮะแล้วก็ข้อสันนิษฐานน้องสาวเนี่ยเยอะมากมีหลายทฤษฎีมากเลยไม่ว่าจะเป็นเวเรสอีชาอันนี้ก็ต้องรอข้อมูลกันต่อไปว่าน้องสาวของเธอจะเป็นใครจะเป็นฮีโร่ใน ROV หรือเปล่านะต่อมาอันดับที่3คีรา ตัวนี้ตอนแรกพี่ชั่งใจว่าจะเอามาจัดดีไหมเพราะว่าเราเนี่ยรู้ข้อมูลของคีร่าเยอะมากเนื้อเรื่องเสริมอะไรต่างๆมากมายแต่ว่าพอมาคิดดีๆคำถามที่อยู่ในหัวพี่ก็คือแล้วคีร่าเป็นใครพี่ตอบคำถามนี้ไม่ได้นะดังนั้นนะพี่ก็เลยเอามาจัดกันนะครับเพราะเธอเนี่ยลึกลับตั้งแต่สายเลือดเธอแล้วอ่ะเธอเป็นมนุษย์ครึ่งเอลอ่ะแล้วเรื่องราวตอนเด็กของคีร่านะเราแทบไม่รู้เลยนะฮะแล้วก็จากเนื้อเรื่องเสริมความลับเกี่ยวกับพลังความมืดของคีร่าเนี่ยก็ยังเป็นปริศนาก็ยังลึกลับนะฮะคิดดูเด็กเล็กๆเท่านั้นอ่ะโดนนักเวทมนต์ดำที่ชื่ออานาเบลเนี่ยหลอกปั่นหัวให้โมโหแล้วก็เธอเนี่ยอยากจะรู้ว่าคีร่าเนี่ยจะแสดงความบ้าอะไรใช่ไหมแล้วอานาเบลเนี่ยไปเล่นประเด็นแม่ไงคีร่าโมโหสุดๆแล้วก็ใช้พลังความมืดที่มีเนี่ยฆ่าคนกลุ่มนั้นทั้งกลุ่มซึ่งไทม์ไลน์ตอนนั้นเนี่ยโลลิออนยังไม่รู้จักคีร่าด้วยซ้ำนะแล้วพอเรื่องของคีร่าแบบแพร่กระจายออกไปเนี่ยโลลิออนก็เลยรับคีร่ามาเลี้ยงแล้วก็ตัดเข้าประวัติหลักนะฮะเห็นไหมเอาแค่ประเด็นนี้ประเด็นเดียวก็แบบลึกลับแล้วอะแล้วก็ประเด็นเสื้อของคีร่า มีคนบอกว่าริกเตอร์เอาไปให้ ซึ่งอันนี้ก็ยิ่งลึกลับไปอีกว่าไปเจอตอนไหน เพราะว่าไม่มีการพูดถึงเลยนะฮะ เห็นไหมตอนนี้เนี่ยพี่พูดมาไม่กี่ประโยคเนี่ยคำถามในหัวเต็มไปหมดเลยว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นพี่เนี่ยเชื่อมโยงไม่ได้เลยนะฮะ อันนี้เป็นความหลังทั้งหมด แล้วก็ถ้าพูดถึงปัจจุบันที่คีร่าเนี่ยมาอยู่ที่คาราโนใช่ไหมพี่ก็ยังสงสัยอีกว่าตอนนี้เนี่ยเธอยังใช้มนต์ดำอยู่ไหม แล้วเซฟิร่าเนี่ยจะเอาคีร่าอยู่จริงหรือเปล่า เพราะดูคีร่าเนี่ยถ้าโมโหคือหลุดเลยนะฮะ สาวน้อยคนนี้ทั้งลึกลับทั้งน่ากลัวเลยทีเดียวนะฮะ ต่อมาอันดับที่ 2 อิกกี้ มาถึงอันดับนี้นะคู่ปรับของคีร่านะอิกกี้เนี่ยคือสาวดุ้นคนแรกของเกม ด้วยใบหน้าที่สวยและอารมณ์ที่เหวี่ยงวีนของเธอเนี่ยยันดาเระของเธอเนี่ยทำให้หลายๆคนเนี่ยโดนอิกกี้ขโมยหัวใจไปแล้วนะครับซึ่งจากประวัติของอิกกี้เนี่ยพ่อแม่ของเขาเนี่ยคือกลุ่มคนที่ใช้มนต์ดำแล้วก็อิกกี้ที่เป็นลูกเนี่ยได้พลังมนต์ดำตั้งแต่เกิดเลยนะครับแต่พ่อแม่ของอิกกี้เนี่ยประกาศตัวว่าตัวเองเนี่ยเป็นมนต์ดำชัดเจนแล้วก็จากอิทธิพลของเวด้าเนี่ยทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ยอมรับโดนสังคมกดดันทำให้พ่อแม่ของเขาเนี่ยตัดสินใจนะปิดความสามารถทางเวทมนต์ดำของอิกกี้ซึ่งอิกกี้เนี่ยไม่โอเคเลยเพราะเขาไม่รู้ว่ามาปิดทำไมอันนี้เป็นความสุขของเขาด้วยความเกลียดด้วยความติ้งต่างของเองว่าคนทั่วไปมันโง่มันก็เลยกลัวคนเก่งทำให้อิกกี้เนี่ยเกลียดพ่อแม่ตัวเองทำให้เขาเนี่ยฆ่าพ่อแม่ตัวเองตายซึ่งสิ่งนี้นะเป็นคดีที่อุกอาจนะโด่งดังไปทั่วทั้งอาณาจักรนอร์แมนนะแต่สุดท้ายอิกกี้ก็โดนจับตัวที่คาราโนใช่ไหมแล้วก็โลริออนเนี่ยมาช่วยไว้แล้วก็ได้ทำการปลุกพลังมนต์ดำของอิกกี้อีกครั้งแล้วหลังจากนั้นนะเขาก็ได้เป็นลูกศิษย์ของโลริออนเป็นเวลาหลายปีและจากวิดีโอ cinematic ของเขาเนี่ยทำให้เรารู้ว่าอิกกี้เนี่ยยังมีแผนการลับหลายๆอย่างลับหลังโลริออนนะมีหลายอย่างเลยที่เราไม่รู้เกี่ยวกับสาวดุ้นคนนี้เนี่ยฮะคือเขาเพิ่งเปิดตัวปี 2021 ใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอิกกี้เนี่ยเป็น hidden character ที่ออกมาในมังงะแล้วก็อยู่ในไทม์ไลน์ของเกมตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเนี่ยฮะจากที่พี่เล่าทั้งแบบมังงะทั้งอะไรเนี่ยจะทำให้เรารู้ว่าการเคลื่อนไหวของไวโอเลตแล้วก็บัตเตอร์ฟลายในมังงะอิกกี้รู้ทุกอย่างเลยเห็นไหมพูดแค่นี้ก็รู้แล้วนะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ลึกลับสุดๆแถมมีแบบบุคลิกมีโมเดลที่น่าค้นหาด้วยนะฮะไม่แปลกที่จะอยู่ในโพลของพี่ในวันนี้นะฮะและสุดท้ายอันดับที่ 1 จัดอันดับฮีโร่เผ่ามนุษย์ที่ลึกลับที่สุดใน ROV นั่นก็คือ โลลีออน ว้าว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 ชื่อนี้นะมีแต่ความมืดบอกเลยนะฮะเพราะโลลีออนเนี่ยอยู่กับพี่มาตั้งแต่ปี 2019 มั้งจากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาตอนนั้นนะพี่ยังเรียกลอเรียนอยู่เลยนะฮะแต่สุดท้ายขอเปลี่ยนให้เหมือนในเกมก็คือโลลีออนนะฮะเขาเนี่ยคือคนที่อยู่เบื้องหลังความชิบหายวายป่วงของไทม์ไลน์ในปีหลังๆของ ROV เหมือนกันนะครับอยู่แบบลับๆสั่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ความชิบหายเกิดขึ้นมากมายนะฮะโลลีออนเนี่ยตายไปแล้ว1ครั้งแล้วก็ถูกหินที่อยู่ที่อกเนี่ยปลุกเข้ามาซึ่งอันนี้ก็เป็นความลึกลับหนึ่งอย่างแล้วที่เราไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยโลลีออนเนี่ยมีจิตใจเหมือนเดิมหรือว่าโดนหินนั้นน่ะควบคุมอยู่นะฮะแล้วสิ่งที่เป็น signature ของโลลีออนก็ยังไม่เปลี่ยนจากอย่างนิสัยแบบ loyalty ต่อความมืดนิสัยไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเป็นเหมือนเดิมเลยนะฮะเขาเนี่ยไม่เคยสนใจอย่างอื่นนอกเหนือจากพลังที่จะได้รับมาอย่างที่พี่บอกว่าเขาอยู่มานานใช่ไหมทำให้โลลีออนเนี่ยได้ถูกพูดถึงในหลายๆ data ยกตัวอย่างเช่นดาซี่คีราก็คือโลลีออนเนี่ยเป็นอดีตอาจารย์ได้ทดลองมนต์ดำอย่างทารุณ2คนนี้แล้วก็เซฟิราไปช่วยนะฮะแล้วก็จากเนื้อเรื่องของมีน่า โลลิออนนี่แหละไปชิงตัวมีน่ามาและสุดท้ายเนี่ยก็ได้อัญเชิญวีร่ามาให้ควบคุมพลังความมืดของมีน่าเห็นไหมแล้วจากเนื้อเรื่องของดีแรกที่เขาไปต่อสู้กันจากเนื้อเรื่องของเพนที่ทำให้รู้ว่า2คนนี้รู้จักกันตอนที่เพนเนี่ยอยู่ฝ่ายนักเวทมนต์ดำและสุดท้ายจากเนื้อเรื่องของอิกกี้เหมือนที่พี่ได้เล่าไปแล้วนะครับจะทำให้เห็นได้ว่าเขาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่ลึกลับแล้วก็อยู่เบื้องหลังความเลวร้ายของหลายๆตัวที่ออกมาเลยนะแล้วพอตัดไปที่เขาเปิดตัวมาในปีที่แล้วใช่ไหมเขามีเรื่องทั้งในมังงะ cinematic timeline หลักอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหบอกเลยว่าโลลิออนนี่แหละเป็นตัวหลักที่จะทำให้อาธานอชิบหายในรอบล่าสุดบอกเลยไอ้เสาวิญญงเสาวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยแผนเทพแห่งเทพที่ไบรท์เล่าอะไรอย่างเงี้ยโลลิออนเป็นคนคิดหมดเลยอะฮัลโหลซึ่งข้อมูลทุกอย่างเนี่ยไปดูได้ในมังงะเลยนะฮะเราก็ต้องคอยติดตามนะว่าแผนของโลลิออนที่แท้จริงเนี่ยจะเป็นยังไงเสาวิญญาณที่เขาแบบว่าทำให้มันขึ้นมาระดับ2แล้วก็ทำให้ความชิบหายพลังความมืดแผ่ซ่านไปทั้งสหพันธรัฐอิสระเนี่ยจะทำให้เผ่ามนุษย์เนี่ยถูกทำลายไปจำนวนมากจริงหรือเปล่าแล้วก็การต่อสู้ของเขากับไบรท์เนี่ยจะเป็นยังไงต่อนะครับต้องคอยติดตามเห็นไหมพูดแค่นี้เหมือน teaser หนังเลยนะครับสนุกมากๆและสุดท้ายท้ายที่สุดอันดับที่0จัดอันดับฮีโร่เผ่ามนุษย์ที่ลึกลับที่สุดนั่นก็คือหญิงสาวปริศนาน่ารัก มากันแล้วนะสำหรับอันดับ0นะถ้าใครดูไม่จบเนี่ยก็จะพลาดกิมมิกนี้นะทำไมอันดับ0ต้องเป็นหญิงสาวปริศนาแล้วหญิงสาวปริศนานี้เป็นใครหญิงสาวปริศนานี้นะครับก็คือเพิ่งออกมาในปีที่แล้วนะจาก ROV Comic ตอนที่1ซึ่งความลึกลับแรกก็คือตอนนี้เนี่ยเรายังไม่รู้จักเลยนะว่าเธอชื่ออะไรฮัลโหลเห็นไหมก็แปลกแล้วนะครับแล้วก็จากมังงะตอนแรกเนี่ยเกิดเรื่องราวมากมายไวโอเลตกับบัตเตอร์ฟลายเนี่ยก็ไปที่หมู่บ้านของหญิงสาวคนนี้ที่เธอเนี่ยเขียนจดหมายมาใช่ไหมแล้วก็สุดท้ายสืบสาวราวเรื่องทำให้รู้ว่าชาวบ้านที่ป่วยเนี่ยเกิดจากผู้ใช้มนต์ดำพอแก้ได้หนึ่งเปลาะแล้วหญิงสาวคนนี้ก็ได้มอบจี้รูปวงกลมให้กับไวโอเลตซึ่งอันนี้ถือว่าเป็น key item ของมังงะเลยนะครับซึ่งมังงะเนี่ยถ้าใครอยากดูเต็มๆเนี่ยไปดูได้พี่ทำแยกตอนไว้แล้วนะฮะซึ่งตอนที่เราอ่านตอนแรกเราก็ไม่คิดหรอกว่าหญิงสาวปริศนาคนนี้เนี่ยจะสำคัญขนาดนี้จะลึกลับขนาดนี้นะพอเราได้ติดตามเนื้อเรื่องต่อไปแล้วก็มังงะตอนหลังๆเนี่ยทำให้พี่ตั้งคำถามว่าหญิงสาวคนนี้เป็นใครแล้วเธอมีจี้นั้นได้ยังไงจี้ที่แบบ sensitive ต่อพลังความมืดแบบนี้เนี่ย human ธรรมดาไม่น่าจะมีนะฮะแล้วตอนนี้ถ้ายึดจากในมังงะนะหญิงสาวคนนี้ตายไปแล้วเด็กๆทำให้เราเนี่ยหมดหวังเลยว่าจะมีซีนของหญิงสาวคนนี้จะมาเล่าว่าเธอเป็นยังไงจี้นี้คืออะไรหมดสิทธิ์นะฮะเห็นไหมแบบลึกลับลึกลับไปปักกิ่งไปอีกแล้วจากนั้นครับตอนเปิดตัววิดีโอที่ไวโอเนี่ยโดนจับถูกบูชายัญใช่ไหมไวโอเนี่ยเห็นภาพนิมิตของหญิงสาวคนนี้แล้วก็คำพูดในนั้นอ่ะมันแปลกมากเลยคือพี่ไม่เข้าใจว่าเธอเนี่ยสื่ออะไรภาพที่เราเห็นอ่ะคือภาพอะไรอ่ะแล้วพอตัดไปที่วิดีโอเปิดตัว skin Demonic หมอกของไวโอเลตใช่ไหมไวโอเลตก็ได้กลายร่างเป็นปีศาจเห็นไหมคือทุกอย่างมันแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ยเราไม่รู้อะไรเลยอ่ะหญิงสาวคนนี้เนี่ยที่พี่จัดมาเป็นอันดับ0เพราะว่าเธอเนี่ยค้างคาใจพี่มาอยู่นานทุกคำถามที่ในหัวเนี่ยมันไม่มีคำถามไหนที่เคลียร์เลยอ่ะดังนั้นอ่ะพี่ก็เลยจัดให้เธอแหละขึ้นเป็นอันดับที่0นะเป็นฮีโร่ที่ลึกลับที่สุดใน ROV ในตอนนี้ ซึ่งจากคอมเมนต์หลายๆคนเนี่ยมีบอกเลยนะว่าหญิงสาวคนนี้อาจจะเป็นฮีโร่ support ในอนาคตอันนี้ต้องคอยติดตามว่าจะจริงไม่จริงยังไงนะฮะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับจัดอันดับฮีโร่เผ่ามนุษย์ที่ลึกลับที่สุดใน ROV นะครับลึกลับกันสุดๆเลยนะครับในแต่ละตัวนะฮะก็หวังว่าจะชอบกันในคอนเทนต์นี้แล้วก็ถ้าหากใครมีข้อมูลฮีโร่มนุษย์คนอื่นที่ลึกลับอะไรอย่างเงี้ยก็เม้นไปได้เหมือนเดิมนะฮะพี่ก็จะอ่านทุกเม้นต์นะครับวันนี้พี่ไปก่อนสวัสดีครับ